ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันพฤหัสบดีที่ 24 เมษายน 2568 23 เมษายน 2568 True Corporation สนับสนุนกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พร้อมเดินหน้าทดสอบระบบแจ้งเตือนภัยแบบ Cell Broadcast แบบเต็มรูปแบบทั้ง 3 ระดับได้แก่ระดับกลางและระดับใหญ่ ครอบคลุมพื้นที่ตัวแทนทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ทั้งปภ.กสทช.และกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เพื่อสร้างความมั่นใจในประสิทธิภาพการแจ้งเตือนประชาชนและนักท่องเที่ยวต่างชาติก่อนเปิดใช้งานจริงโดย True Corporation ติดตั้ง CBS เสร็จสมบูรณ์แล้วพร้อมทำงานได้เต็มประสิทธิภาพทั้งในรูปแบบปกติและแบบ Virtual ตามระเบียบปฏิบัติประจำ SOP ที่ทุกหน่วยงานกำหนดร่วมกัน นายธีรยุทธ จิราธิวัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารโรงแรมและรีสอร์ทในเครือเซ็นทาราและนายอรรถพงษ์สถิตมโนธรรมประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท SCG Cleanergy จำกัด พร้อมด้วยคณะผู้บริหารของทั้งสองบริษัทร่วมเปิดใช้งานระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์บนหลังคา Solar Rooftop ณ โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์โดยมีกำลังการติดตั้งมากกว่า 860 กิโลวัตต์ ซึ่งเป็นกำลังการติดตั้งขนาดใหญ่ที่สุดสำหรับโรงแรมในกรุงเทพ ซึ่งช่วยประหยัดค่าไฟได้มากกว่า 1.4 ล้านบาทต่อปี เพื่อมุ่งสู่การเป็น Green Hotel ที่ยั่งยืน วันอังคารที่ 22 เมษายน 2568 มูลนิธิป่อเต็กตึงนำโดยนายสุรพงษ์เศรษฐภักดีกรรมการและรองเหรัญญิกพร้อมด้วยนางสาวดวงชุตาติยพจนพรกุลผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายสังคมสงเคราะห์และนางสาวสุภรัตน์สมบัติเจริญไทยหัวหน้าแผนกส่งเสริมการศึกษาและอาชีพ นำทีมลงพื้นที่มอบรถเข็นวีลแชร์ให้แก่ผู้พิการด้อยโอกาสในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามรวม100คันพร้อมค่าพาหนะคนละ500บาท ในโครงการป่อเต็กตึงสงเคราะห์สังคมรวมมูลค่าทั้งสิ้น 290,000 บาท เพื่อบรรเทาความยากลำบากในการดำรงชีวิตและเพื่อให้มีความสามารถในการช่วยเหลือตนเองได้ โดยมีนายกองเอกเสนีมโนรองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยนางสาวชลดาชนะศรีรัตนกุลพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดมหาสารคามร่วมในพิธี และคณะมูลนิธิมหาสารคามการกุศล เต็กกาจีเสียงเกาะ เป็นผู้ประสานงานและร่วมในพิธี ณ มูลนิธิมหาสารคามการกุศลเต็กกาจีเสียงเกาะ อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม สนับสนุนโดย
หากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสียงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเศรษฐ์ประธานหลีเสียงกรุ๊ปดร.พีรวัตรและดร.ทัชวินสุรเศรษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 026291444
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา1ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขา2ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขา3เปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท MIT Interfood จำกัดมาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 08359994